สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนาทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
คุณธิพาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโสภาคุณสุภัทรกิจค่ะ
ค่ะวันนี้ราคาทองคำก็ยังถูกความกังวลทั้งในส่วนของสหรัฐแล้วก็ยุโรปกดดันอยู่พอสมควรนะคะ นิ่งๆเลยทีเดียว ประเมินราคาทองคำจากนี้ไปยังไงบ้างคะ
ค่ะคือราคาทองคำเองนะคะเมื่อวานขึ้นไปไม่สามารถผ่านแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้นะคะแล้วก็จุดที่เรามองว่าจะเริ่มกลับเป็นขาขึ้นคือที่แนว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญโดยที่ก็ยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปที่จุดนั้นได้นะคะตอนนี้เองเนี่ยเรามองว่า ถึงแม้ว่าจะได้มีการดีดตัวขึ้นมาหลังจาก ข่าวของการเลือกตั้งจบลงนะคะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเองดีดตัวขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆได้แต่โดยรวมเนี่ยเรามองว่ายังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังนะคะคือหลังจากนี้ไปเนี่ยกรอบของราคาทองคำจะอยู่ที่ระดับอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะคะจนกว่าจะสามารถเบรกด้านใดด้านหนึ่งได้ซึ่งถ้าเกิดว่าแบบระวังนะคะถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เนี่ยโอกาสที่จะย่อตัวลงมายังมีต่อแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือมันก็ทำให้นักลงทุนคลายความกังวลลงได้หลังจากในช่วง สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมามีจากการย่อตัวของราคาทองคำนะคะจะเห็นได้จาก ล่าสุด เอส พี ดี อาร์ เองมีการเข้าซื้อเพิ่มนะคะเกือบประมาณ สาม ตันได้เมื่อวานนี้หลังจากที่มีการรับข่าวของการเลือกตั้งเกิดขึ้นแต่ว่าณตอนนี้เองปัจจัยที่ยังต้องตามนะคะในช่วงใกล้ๆนี้ก็ยังเป็นปัจจัยของทางฝั่งยุโรปเองที่จะมีการประชุมใน Euro Group Meeting ซึ่งก็มีในวันนี้แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่จะเห็นนี้ก็คือวันที่ สิบสอง พฤษภาคมโดยเฉพาะมาตรการของทางกรีซเองนะคะว่าว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถผ่านร่างปฏิรูปแรงงานได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ การเลือกตั้งสหรัฐทำให้ราคาทองคำดีใจได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์เหรอคะ
ค่ะก็ถือว่าดีใจขึ้นมานะคะมีการดีดตัวขึ้นมาแต่ว่าก็ปรับขึ้นมาจากที่แนวก่อนคือจริงๆแล้วถ้าสังเกตดูจริงๆราคาทองคำนะคุณโสภาดีดขึ้นก่อนที่ผลการเลือกตั้งจะสรุปนะคะคุณโสภาเพราะว่า
ค่ะ
อย่างในคืนคืนที่มีการเอ่อคืนบ้านเราที่ที่มีการเลือกตั้งเนี่ยตอนนั้นราคาทองคำอยู่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญเองนะคะแต่พอหลังผลโพลออกมาว่าทางโอบามาเองมีโอกาสที่จะได้กลับมาได้อีกรอบหนึ่งนะคะราคาทองคำเองก็ดีดตัวขึ้นมามาอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญได้แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ยังยังเห็นได้ว่าวันนี้เองมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้ราคาทองคำรอดูปัจจัยอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามากระทบพอสมควรเลย ถ้านับจากนี้ไปเนี่ยนักลงทุนเองจะต้องจับตาหรือว่ารอดูสัญญาณจากทางฝากฝั่งไหนเป็นพิเศษคะระหว่างสหรัฐกับทางยุโรป
คือตอนนี้เองฝั่งสหรัฐข่าวตัวใหญ่นะคะเรามองว่าในในช่วงนี้ก็น่าจะจบลงแล้วนะคะอีกตัวหนึ่งที่จะต้องดูต่อเนื่องก็คือในเรื่องของ fiscal cliff นะคะก็คือหน้าผาทางการเงินเพราะว่าระยะเวลาก็กระชั้นชิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าถ้าเรามาเทียบฝั่งสหรัฐกับฝั่งยุโรปเองยุโรปตอนนี้ตัวที่ใกล้เรียบร้อยมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสถานการณ์ของในกรีซเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะต้องหาข้อสรุปให้ได้ภายในสัปดาห์หน้าก็คือวันศุกร์หน้าดังนั้นตอนนี้อาจจะให้นักลงทุนเนี่ยมาโฟกัสในส่วนของฝั่งยุโรปมากกว่านะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยให้ระมัดระมัดระวังเพราะว่าที่แนว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญถ้ายังผ่านไม่ได้การย่อตัวลงอีกครั้งหนึ่งของราคาทองคำยังมีอยู่แต่อย่าหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญเพราะถ้าลงไปทดสอบต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญก็จะมีโอกาสกลับเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
งั้นถามเผื่อเหลือเผื่อขาดดีกว่านะคะ ถ้าลงมาทดสอบใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ถ้ารับไม่อยู่จริงๆ YLG มองไว้ลึกขนาดไหนคะ
เอ่อรับแรกเนี่ยจะอยู่ที่ใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญค่ะคุณโสภาแล้วก็ถ้า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ รับไม่อยู่ก็น่าจะลงต่ออีกค่ะ
ค่ะงั้นก็ระมัดระวังด้วยว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดรับอยู่หรือเปล่าในรอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ รับอยู่เนี่ยเรามองว่าโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นไปเทสใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย ยังยังมีอยู่นะคะแต่ถ้าหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เรามองว่าปีนี้เองที่ที่เรามองว่าน่าจะได้จะเห็นถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย น่าจะลำบากละน่าจะเป็นน่าจะในช่วงเดือนสองเดือนนี้น่าจะได้เห็นภาพของการย่อตัวมากกว่าค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้สำหรับนักลงทุนที่ยังไม่มี position อะไรเลย อยู่เฉยๆ รอดูทิศทางก่อน
คือถ้าเบรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ได้การเข้าช้อนซื้อก็ก็ยังสามารถทำได้นะคะแต่ว่าอันนี้คือเราต้องดูค่ะว่าว่าเป็นนักลงทุนกลุ่มไหนเป็นนักลงทุนระยะยาวหรือเป็นนักลงทุนระยะสั้นถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นแนะนำแนะนำยังซื้อขายตามกรอบนะคะแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวจริงแล้วโดยรวมเนี่ยอาจจะเอ่ออาจจะรอดูได้ค่ะว่าจะสามารถเบรก
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ได้ไหมถ้าเบรกไม่ได้มีการย่อตัวลงมาคือถึงลงมาที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คือถ้าเรามองภาพใหญ่จนถึงปีหน้าเนี่ยยังไงราคาทองคำเองยังมีโอกาสในการดีดตัวขึ้นนะคะคือภาพใหญ่ค่อนข้างเราค่อนข้างมองบวกสำหรับราคาทองมากเลเวลนั้นก็ยังถือว่าเป็นเลเวลที่สะสมได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะภาพรวมราคาทองคำนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องสามวันทั้งในช่วงก่อนที่จะทราบผลทั้งในช่วงของโผ
อืม
โพโพออกมาไม่ใช่โพโพบอกว่าคุณบาราหัวมาจะได้เป็นก็ดีดตัวขึ้นแรงแล้วพอได้เป็นจริงๆก็ดีดตัวเพิ่มขึ้นต่อแต่ว่าวันนี้ดูจะ
ค่ะ อืม Sell on fact ไหมคะนี้เรียกอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ค่ะ
ได้
<laughs> ซักออกแล้วก็ <laughs> พอละ
แต่ว่าความกังวลใจรออยู่ในช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปถึงสุดสัปดาห์นี้ดูว่ากรีซนั้นสุดท้ายแล้วจะได้รับเงินช่วยเหลือรอบใหม่หรือเปล่านะคะกรอบการลงทุนในช่วงนี้คุณธิพาบอกว่าแนวรับอยู่ที่สำคัญจริงๆนะคะ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ รอดูความชัดเจนก่อนก็ได้ว่ามันจะเบรกข้างไหนถ้าเกิดว่า
อืม
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ รับไม่อยู่ลงมาอีกทีนึงก็ห้าสิบนะคะลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วยืนเหนือได้ follow buy ตอนนั้นก็ได้นะเพราะว่า YLG ยังมองว่ากลางถึงยาว หนึ่งพันแปดร้อย
ค่ะ
มีโอกาสได้เห็น
ใช่แล้วค่ะนั่นคือในมุมของราคาทองคำนะคะ
ค่ะ
กลับไปดูที่หุ้นไทยกันบ้างค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้หลุด